ดังนั้นหมอถึงย้ำนะครับ ไม่ใช่ไฟเยอะเดียวต้องลมเคลื่อนดินคายลมเคลื่อนไฟถึงกระจายแล้วน้ำต้องชุ่มชื้นไหลเวียนนะครับ ให้เราพึงระวังไว้นะครับว่าการอยู่ในที่อากาศอบอ้าวเนี่ยอันตรายกว่าอยู่ที่อากาศร้อนเช่นถ้าร้อนแล้วลม flow เนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยเราต้มอะไรสักอย่างเนี่ยครับเราตั้งเตาแต่เราคนอยู่ตลอดอะไรอ่ะเหมือนเราผัดราดหน้านะไฟแรงๆเลยโอ้ยแล้วเรากวนไม่ไหม้เลยแต่เราว่าตั้งไฟต่อให้ไฟเบากว่าแต่เราไม่คนไม่หมุนสักพักหนึ่งไหม้นะครับดังนั้นหมอถึงย้ำนะครับไม่ใช่ไฟเยอะเดียวต้องลมเคลื่อนดินคายลมเคลื่อนไฟถึงกระจายแล้วน้ำต้องชุ่มชื้นไหลเวียนนะครับอีกอันนึงคือพยายามหลีกเลี่ยงไฟกองอื่น เมื่อกี้หมอพูดไปแล้วเนาะว่า ไฟกองอื่นมีหลายกองครับพอมันอยู่ใกล้ๆกันทำไมมันพอมันต่อกันก็เหมือนโดมิโนอะไฟกองเล็กเช่นอากาศร้อนสมมติเราตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะอากาศร้อนสัก 10% เพิ่มขึ้นมา มันไม่ใช่ร้อน 100% แต่ว่ามันมี อาหาร 10% งานเครียด 10% อารมณ์ 10% รวมๆกัน burnout เป็น 100% นะครับอันนี้ก็ฝากไว้อันนี้คือคิดแบบเปอร์เซ็นต์ให้เข้าใจง่าย